Dark Cloud Cover ปรากฏขึ้นในในเทรนขาขึ้นในตำแหน่ง New High ส่วนรูปแบบ Piercing ก็คือรูปแบบที่ปรากฏขึ้นในเทรนขาลงในตำแหน่ง New Low กับการคอนเซปต์เดียวกันฮะก็คือต้องมีการเจาะเข้าไปใน real body ของแท่งเทียนในวันแรกมากกว่าครึ่งหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ที่เหลือเงื่อนไขก็เหมือนกันเหมือนเหมือนกับรูปรูปแบบ Dark Cloud Cover หมดก็คือ lower shadow อ่าต้องไม่มี lower shadow ถึงจะเป็นสัญญาณจุดกลับตัวที่ทรงพลัง ข้อ สาม หากแท่งเทียนในวันที่ สอง มีจุดปิดราคาเปิดราคาดีดขึ้นมาจากแนวรับไม่ใช่แนวต้านแล้วนะฮะแนวรับสำคัญสิ่งนี้พิสูจน์ได้ว่าหมีไม่สามารถควบคุมตลาดได้ ถ้าหากแท่งเทียนในวันที่ สอง มีการวาด lower shadow ก่อนที่ราคาจะดีดขึ้นมา แสดงเห็นว่าเป็นการระเบิดพลังเฮือกสุดท้ายของหมีในตลาดนะฮะ รูปแบบในอุดมคติแล้วก็รูปแบบในตลาด forex นะฮะ ก็คอนเซปต์เดียวกันแค่กลับหัวจาก dark cloud เป็นเป็น piercing นะฮะ รูปแบบ piercing ในตำแหน่งในตำแหน่ง A อันนี้ชัดเจนนะฮะปรากฏขึ้นในตำแหน่ง new low แล้วมันทำให้ตลาดขึ้นไปจน ไปถึงตำแหน่ง B ตำแหน่ง B ซึ่งเป็นรูปแบบ hanging man หรือเราจะเรียกมันว่า bearish engulfing ก็ได้เช่นกัน ถ้าหากเรามองเป็น double action หรือเราจะมองเป็น hanging man ตัวเดียวก็ได้ เป็น hanging man ที่ได้รับการยืนยัน ด้วยแท่งเทียนในวันถัดไป นะฮะ ภาพนี้เป็นภาพตัวอย่างจากยูโรดอลลาร์ ความน่าสนใจของมันอยู่ที่เริ่มเริ่มจากตำแหน่ง A ฮะเป็นรูปแบบ piercing ที่ชัดเจนมาก และมันทำให้ราคา rebound ขึ้นไปจนถึงตำแหน่ง B ตำแหน่ง B จะเป็นรูปแบบ bearish engulfing เฉพาะของตลาด forex นะฮะเพราะว่าตำแหน่งจุดเปิดราคาไม่ได้มีการเปิด gap ขึ้นไปหมายถึงแท่งแท่งเทียนสีดำนะฮะ และราคาก็ราคาก็ย่อตัวลงมาและ rebound กลับขึ้นไปอีกครั้งในตำแหน่ง C เป็นรูปแบบ dark cloud cover บริเวณเดียวกันกับ bearish engulfing ที่ได้สร้างแนวต้านไว้ ราคาร่วงลงมาจนถึงตำแหน่ง D นะฮะร่วงลงมาจนถึงตำแหน่ง D ต่อมาจาก D ไป E เนี่ยผมอยากให้สังเกตตรงตรงจุด ที่เป็นเส้นสีเทาๆตรงกลางนะฮะจะเห็นว่าอันนี้คือเป็นลักษณะการเทรดตามน้ำคือแท่งเทียนสีขาว ตัวนี้ที่คือแท่งเทียนสีขาวที่ทำลายแนวต้านจำได้ไหมฮะช่วงเช้า ตัวนี้จะเป็นแท่งเทียนสีขาวที่ทำลายแนวต้านมันไม่ไม่ใช่สัญญาณจุดกลับตัวที่ปรากฏขึ้นในตำราใดๆเลย เป็นเทคนิคใหม่ แต่เราสามารถเล่นตามน้ำได้ก็คือ real body ที่มีจุดปิดราคาเหนือกว่า upper shadow ของ B กับ C เราใช้มันเป็นสัญญาณ ตามน้ำได้ แล้วก็เกิด bearish engulfing ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ทำอะไรได้ไม่มากพอจนมาตำแหน่ง F ก็คือรูปแบบ hanging man หรือ bearish engulfing ที่มีแท่งเทียนในวันแรกเป็นรูปแบบ hanging man หลังจากนั้นตลาดก็ร่วงลงมา ทำลายแนวแนวรับเดิมอ่าแนวรับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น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 ภาพตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงจากแนวต้านเดิมกลายเป็นแนวรับใหม่ จากแนวรับเดิมกลายเป็นแนวต้านใหม่ได้ได้ชัดเจนนะฮะเพราะเกิดการทดสอบทดสอบแล้วก็ทำลายนะฮะ ต่อไปเป็นรูปแบบ on neck in neck และ thrusting นะฮะก็คือ